CA คือแคลเซียมนะครับ Stronghold Panderama Calcium Tablets เป็นแคลเซียมเป็นเม็ดนะครับ เป็นอาหารเสริม เพื่อบำรุงร่างกายนะฮะโดยเฉพาะ กระดูกนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ เป็นแคลเซียมแคลซิเนตและแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับใน 350 มิลลิกรัมหรือ 70%นะฮะเทียบเท่าแคลเซียม 86.5 มิลลิกรัมผงเห็ดหลินจือ 2 มิลลิกรัม นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะเพื่อบำรุงกระดูกนะครับสำหรับท่านที่สูงอายุ วัยหมดประจำเดือน หรือว่าเด็กนะครับผมและท่านที่ต้องการเสริมแคลเซียม ในร่างกายนะครับ สอบถามรายละเอียดกับท่านผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับทักมานะครับ ยินดีแนะนำนะครับ สวัสดีครับ